สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ LF ตัวใหม่ มาแล้วนะ ฟรีเซอร์นี่ครับ ทรังนะครับ
終わりだ。
เป็นทั้งตอนที่ฟันฟรีเซอร์นะ เออ นะครับ
覚悟するんだな。
ซุปเปอร์ไซย่าทรังจากโลกอนาคต นะครับ มาฟันฟรีเซอร์ตัวนี้ สับสับสับไป ดูท่าเขาสู้ไปครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นท่า LF เนาะ เออ ฉึบฉับฉึบฉับ ยิงตูม หลบได้ ฟัน เออ ฉากคลาสสิกครับ ขาด แล้วก็สับต่อ จุ๊บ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  อืม แล้วก็ยิงตูมไปเลย อ่า Legendary Finish นะครับ
スーパーサイヤ人は孫悟空さん一人じゃない。
อ่า อ่า
ここにもいたということだ。
โอเค นี่นะครับ รูป art นะครับ เออ Legend Limited นะครับ เออ Super Saiyan Trunks นะครับ นี่ตู้กาชา นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะ
A few moments later.
เข้ามาอยู่หน้าตู้กาชากันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับตู้ Messenger from the Future นะ ก็หน้าตู้เป็นทรังนะครับ มาตัวเดียว โดดๆเลยนะ ทั้ง Super Saiyan LF ตอนฟัน Mega Freezer เนาะตัวนี้นะครับ มาตัวเดียวเลยนะสำหรับ Sparking ข้างตู้ไม่มีนะครับ เออ มาแค่ทรังตัวนี้เนาะ เป็น LF โดดๆตัวเดียวเลยนะครับ คือผมว่าทางตัวเกมเขาน่าจะเอาเอ่อ Mega Freezer เป็น Sparking ตัวข้างตู้เนาะ ก็ไม่เอามานะครับ ยังกักไว้อยู่ เออ แล้วก็น่าจะเอาพ่อของฟรีเซอร์ไอคิงโคอ่ะ เป็น Extreme ตัวใหม่ก็ได้ ก็ไม่เอามานะครับ มาแค่ทั้งตัวนี้ตัวเดียว ก็ช่างมันนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวละครในตู้กันสักหน่อยดีกว่าว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ เออ หน้าตู้นะครับ ทรังซุปเปอร์ไซย่าเนาะ อ่า ฉากฟันฟรีเซอร์ ก็ตู้นี้นะครับ เอ่อ เศษ Z Power เนี่ยมันจะคูณให้เนาะ ก็เอ่อคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เปิดตัวหนึ่งก็จะได้สามดาวไปเลยนะครับ ถ้ามันออกเนาะสำหรับทั้งตัวนี้ อ่ะ ข้างตู้ก็เป็นทั้งนะครับ ดาบหักนะครับ เออ ทั้งดาบหัก แล้วก็เบจิต้าบูอีโวนะครับ โกฮังคืนชีพไว้ตัวนี้ ผมอยากได้ตัวเนี้ย <laughs> ผมอยากได้หลังตู้ไอตัวนี้มากเลย เออ อยาก อยากอัพดาวเพิ่มนะครับ อ่า โกฮังแขนด้วนตัวนี้ก็เก่ง อ่ะ เบจิต้ามาตัวนี้ผมเซ็นใครไปแล้ว อ่า โกฮังไซยะสองครับ แล้วก็เอ็กตีมนะครับ โกฮังกับทรังแท็กสวิงเนาะ ประมาณนี้ rate ก็ ศูนย์จุดห้า นะผมสำหรับหน้าตู้นะครับ อ่า ไอ้ทั้งฟันฟิเซอร์ แล้วก็ LF หลังตู้นะครับ ศูนย์จุดห้า เนาะ อืม Sparking ทวง rate ศูนย์จุดสอง นะครับ เออ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ step นะครับ step แรก สามร้อย เนาะ step สอง ห้าร้อย step สาม เจ็ดร้อย step สี่ หนึ่งพัน step ห้า หนึ่งพัน step ที่หกฟรีนะครับ ก็เหมือนเหมือนกับทุกๆตู้เนาะ แล้วก็แต่ละ step จะได้ไอเหรียญเนี่ย เออ มาแลก มาแลกตั๋วเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาสุ่มกันเลย สามร้อยแรกครับ มา สามร้อยออกเลยไหม ในคลิปนี้ผมขอสักตัวเดียวก่อนนะ เออ ขอให้มันออกมาก่อน สักตัวพอ มา ดูจะดวงดีไหมนะครับ สามร้อยแรก นะ Extreme สิบเจ็ด โกจิต้า คาเลส สามตัว โอ้โห Extreme ล้วน โอเค ไม่เป็นไร สามร้อยก็เปิดมาก็น่าจะประมาณนี้อยู่แล้ว โอเค นะครับ ห้าร้อยไป มา โอ้โห ท้องฟ้าที่ดาวนาเมก แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า แต่มันลงมาหลายพอร์ตอยู่นะ เออ เมื่อกี้ มา ออกเลยเปล่า ออกเลยนี่ ปิดคลิปเลย <laughs> เออ ยิงไป อืม มา ไม่ใช่ว่ะ มาแล้ว Legend Limited มาโถ Sparking ธรรมดา ฟิเซอร์ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ
任せてお
โอเค หมดแล้วนะครับ เฮ้ย ฟรีเซอร์ แปดดาวไปแล้ว หนึ่งดาวแดง <laughs> โอเค กดกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็กดใหม่ เจ็ดร้อยมา เฮ้ย เขาไปไปมาว่ะ แปลงร่างเป็นบลูด้วย สู้กับโกลเด้นครับ มาดูว่าจะยังไง อืม จะหลอกกันหรือเปล่า อืม คาเมคาเมห้า มาไหม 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 ตูม ยังไงเอ่ย ยัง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  มาแล้ว Legend Limited โตโกฮังเด็ก เออ โถเอ้ย มาอีกแล้ว Legend Limited โอ้โถ ซามัสโกคูแบ็กแอนซิด หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วมั้ง หมดยัง เออ หมดแล้ว โอ้โห ไม่มาครับ rate ศูนย์จุดห้า ยังไม่ออกนะครับ อืม มา หนึ่งพันแล้วนะ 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 step สี่ครับ หนึ่งพัน มีดราก้อนบอล
俺にやらせろ、カカロット。
เบจิต้ามาช่วย โอเค ยังไงวะ
これで終わりだ。
อืม
ビッグバン。
Big Bang Attack ไป Legend Limited เออ
自分以外を信じないお前に。
โอ้โห
俺は負けない。
ทางซุปเปอร์ไซย่าเหมือนกันแต่คนละตัว อันนี้มันตัวดาบหัก โอ้โห ไม่ใช่ เอาตัวใหม่สิ อื้อหือ เฟกเอาครับ ยังไง อือหือ ฟิเซอร์ตัวนี้เป็นใครไปแล้ว เอาครับ LF ตัวแรกมาแล้วครับ เป็นทางซุปเปอร์ไซย่าแต่คนละตัวครับ โอ้โถเอ้ย อืม ยังไม่มา ตัวใหม่ยังไม่มา อือหือ หมดละ อือหือ อือหือ ห้าดาวครับ โอเค มา LF ตัวแรกมาแล้ว มา สเต็ปห้าครับ อีกหนึ่งพัน มา ท้องฟ้าที่ดาวนาเมกนี่ผมไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่เลย มันจะเกลือๆนะผม เฮ้ย ฟิเซอร์ชนะ โอเค แพ้ไปเลยนะ โกคูแพ้ไปแพ้ไปขอร้อง แพ้ไปแล้วก็ให้วิทย์มาช่วย วิทย์มาช่วยมา อ่ะไปมาล่างสามก็ได้อยู่ โอเค หมัดมังกร ยังไง เดี๋ยวจะ limited ปัดโธโกคูแบ็ก อืม แบ็คเขียวครับ
だらしないわ。
อืม หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ไซย่าสาม น่าจะมีแค่แบ็คแหละ <laughs> ดูทรงแล้ว
もう容赦。
เออ โอเค เดี๋ยวถ้ากดสเต็ปฟรีไม่ออก เดี๋ยวผมกดออกจากเกมก่อน แล้วก็เข้าใหม่ ให้เกมมันรีหน่อย เออ มา สเต็ปฟรีครับ อื้อหือ ดวงดีมาหลายตู้ไง พอตู้นี้เกลือๆ มา อย่าบอกนะว่าดวงผมหมดแล้ว อ่ะ เบจิต้ามาครับ อืม ยิงมัน แบนแท็กไป ยังไง จะ limited ปะโท โกคูบูตัวนี้ โถเอ้ย จะ limited โอ้ ไอหมาลาเวนเดอร์ มาทำหอกอะไรวะเนี่ย เออ ปะโตยำฉา สปาร์กิ้งมาสามตัวแล้ว แต่ไม่ได้ต้องการเลย อือหือ สเต็ปฟรีครับ โอเค เดี๋ยวผมออกจากเกมก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ เออ โอเคครับทุกคน ก็กดออกจากเกมไปแล้วนะ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ นะครับ มาดูว่าจะสุ่มออกหรือเปล่า คือผมดวงดี ดวงดีมาหลายตู้มากนะ ติดๆเลย ไม่รู้ว่าดวงของตู้นี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ น่าจะดวงหมดแล้วนะ เออ ไม่ออกสักทีมา วนมาที่สเต็ปสองนะครับ ห้าร้อยครับ เออ มาครับโคโลกเหนือ ขอให้โบลี่ออก โบลี่ โบลี่ออก โบลี่
オラの全
โบลี่ โอ้ ไม่มา ยังไง
フリーザが
มาเดี๋ยวจะ limited ปะโตโกคูตบมือ แม่งเอ้ย sparking ธรรมดา โอ้โห โคตรเลย ดวงผมน่าจะหมดว่ะตู้นี้ ไม่น่าจะได้ว่ะ หน้าตู้ ไม่น่าจะได้ทั้งดูทรงแล้ว โอเค เราดวงดีมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับ ไอ ดี ของผมนะ ตู้นี้มันอาจจะไม่ให้แล้วก็ได้นะ มา อีกเจ็ดร้อยนะครับ เออ
おめえをぶっ
มา ไม่แปลง มาขอให้โบลี่ออก โบลี่ โบลี่ ไม่มา เสมอว่ะ โอ้เสมอ ไม่น่ามีอะไร เฮ้ย เฟกเอา จะ limited ปะโตเปจิต้าไซยาสอง อือ
殺し
手間かけ。
น่าจะหมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้ว ดวงดี
俺の力
ดวงดีมาหลายตู้ไง
一緒に戦い
ตู้นี้ก็เลย เอ้ย เหมือนได้ไอ้นี่นะครับ เออ โกฮังกับทรังนะ เป็นตัวใหม่สำหรับผมนะครับ แต่ว่ามันก็เก่าแล้วแหละตัวนี้ สำหรับผมผมยังไม่มีนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่นะ เออ อ่ะ อีกหนึ่งพันนะครับ กดกลับมาก่อนแล้วก็กดไป
おめえはオラに
บาดักออกหน่อย บาดัก มา ถ้าบาดักออกนี่ ทุกอย่างจบเลยนะ บอกให้ไม่มาแล้ว หมดหวังแล้ว อืม เรียบร้อย ชนะด้วย ไม่น่ามีอะไรเนาะ เหมือนเอาเพชรมาทิ้งเลยตู้นี้ ริมรสความเกลือนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ริมรสความเกลือมาอย่างยาวนานนะ เออ
くたばりな。
แม่งไม่มาเลยว่ะ
俺の目。ビビって。私がし。
อือหือ มาอะโตหมายเลขสิบสี่ มาทำไม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อัพดาวกันรัวๆ อือหือ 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 อืม โอเค อีกหนึ่งพันนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดสเต็ปฟรีแล้วก็ไปแลกตั๋วกันดีกว่า
おめえをぶっ
อ่า ถอไปไปมา มาหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาทั้งมา ทั้งมานี่ ทุกอย่างจบ อืม ไอ้ทั้งมาหน่อยเร็ว อืม ยังไม่ใช่ มา Legend Limited ปะโท
少しだけ遊んであげるよ。
ไอฟีเซอร์ตัวนี้มันมึงก็ขยันมาเนาะ อ่ะ อีกตัว โอเค เออ มาเลย โอ้โห ปิดคลิป นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เออ โอเค โอ้ยโล่งเลย นึกว่าจะเกลือ โอเค มานะครับ จบจบจบ ผมไม่เปิดต่อนอกรอบด้วย เออ ได้มาตัวเดียวพอ โอเคนะ
貴様の
มา
ファイト。
สเต็ปฟรีชิวๆนะครับ ต่อไป เออ ได้มาแล้ว สามดาว ก็นอกรอบผม ผมไม่น่าจะเปิดต่อนะ เพราะว่าทีมฟิวเจอร์ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ เออ เอามาสะสมพอ สำหรับทั้งตัวนี้เนาะ อืม นี่นะครับ มันพลิกการ์ดได้ไหมวะ พลิกไม่ได้ พลิกไงวะเนี่ย อ่ะ กดอย่างนี้ได้ โอเค อื้อหือ เป็นท่าแบบดิงพลังนะ หลังจากฟันเสร็จแล้ว โอเคนะ ก็ได้มาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่ออก เออ อ่ะ สเต็ปฟรีนะผม มาแถมไหม เอ้ย ถามไปไปมาอีกแล้ว มาแถมไหม มาแถมไหม มาแถมอีกสักตัวไหม เออ รอบฟรี จะมาแถมไหมเอ่ย อืม
オラの全
จะมาแถมไหม มา อืม ตาย โอเค มา แถม
神の神。
อ่า โกคูแบ็ก เฟกเอามา Legend Limited ไม่ใช่ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง
絶対に勝ちます。
โอ้ทั้ง หมดแล้วมั้ง
戦いは
น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อืม
貴様がちょっとはだらしないね。
อ่ะ หมดแล้วนะครับ สเต็ปฟรีก็ได้ Sparking มาสามตัวนะ อืม เดี๋ยวไป เอาอันนี้เซนไคเลยนี่หว่า เจ็ดดาวพอดี ทั้งตัวนี้ อ๋อ เซนไคหกนะครับ อืม โอเค พอละ ไม่เปิดแล้วจ้า พอแล้วจ้า เก็บเพชรไว้ตู้ต่อไป อ่า เดี๋ยวเอาเหรียญไปแลกกันนะครับ เอาเหรียญไปแลกตั๋วเนาะ ผมมีอยู่เก้าเหรียญเนาะ มันใช้แลกตั๋วก็ต้องใช้ตั๋วละห้าเหรียญ เดี๋ยวต้องไปสุ่มอีกสักสเต็ปหนึ่ง อ่ะ โอ้โห ห้าร้อยเลยเหรอ อ่ะ อีกห้าร้อยก็ได้อ่ะ เออ มา
相手だ。
ไม่น่ามีอะไรอะ สกิปเลยแล้วกัน โอเค จะได้เอานี่นะครับ เออ เพื่อเหรียญนะ ห้าร้อยเพื่อเหรียญคุ้มไหมวะเนี่ย ห้าร้อยเพื่อเหรียญครับ เพื่อหนึ่งเหรียญไม่รู้คุ้มไหม มา โอเค มาแรกครับ ได้สองใบเนาะ มาดูว่าจะได้ ทั้งอีกสักตัวหรือเปล่านะครับ จากตั๋วนะครับ ตั๋วนี่น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง สำหรับทั้งหน้าตู้เนี่ย เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอื่น ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ ได้สองครั้งครับผม การันตี sparking นะ
おめえをぶっ
อืม แปลงร่าง อ่ะ ฟิเซอร์ชนะว่ะ เดอะเจลิมิเต็ด อือหือ
さあ、カチンコチンに固まってしまいなさい。
ไอ้มังกรสามดาว โอเค โอ้โห เจ็ดดาวเลย ตอนนี้ อ่ะ อีกรอบนึงครับ นี่ มาสุดท้ายแล้ว
相手だ。
สุดท้ายแล้วอันนี้ อือหือ มาไหม โอ้โห หลุดไปไกลเลย โอ้ ตัวอย่างเก่า อื้อหือ สามดาวแดง โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะ สำหรับตู้ Messenger from the Future นะครับ ก็ได้ทั้งมา ตามที่ต้องการหนึ่งตัวนะ พอแล้วนะ โอเคครับผม สำหรับใครที่เปิดตู้นี้ไปนะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าได้ทรังซูเปอร์ไซย่าตัวนี้หรือเปล่านะครับ ดวงดีหรือดวงเกลือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะครับ เออ มาไล่อ่านแล้วกัน โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ